ครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมา ทำแกงอ่อมเสือร้องไห้นะครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็น แมงลักนะครับหลังบ้านนะครับปลูกไว้ กินอะไรก็ปลูกนั่นนะครับ เนี่ยแกงอ่อมต้องมีนี่ด้วยนะ นี่เอาดอกใส่ด้วยนะครับ เนี่ยปลูกอะไรต้องใส่ดอกไปด้วยนะ นะครับใส่เยอะๆนะครับ จริงๆเป็นสมุนไพรทั้งนั้นนะครับเครื่องปรุง นะครับผัก แต่ละชนิดของไทยนะครับ เนี่ยผมก็จะพยายาม เอาผัก นะครับต่างๆนะครับที่เริ่มหายากแล้วมาปลูกไว้ในบ้าน นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้น่าจะได้ละ ครับสำหรับนี้เราก็จะมาทำแกงอ่อมเสือนะครับเสือร้องไห้นี่ครับอันนี้ก็จะมีเป็นเสือร้องไห้นะครับมีข่านะครับตะไคร้ นะครับแล้วก็ผักต่างๆนะครับ พริกแห้งกระเทียมหอมแดงนะครับผักชีลาว นะครับแล้วก็หอมนะครับ สมุนไพรทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยกัน กระเทียมนะครับใส่ไปก่อน พริกแห้งนะครับพริกแห้ง ใส่ไป นะครับข่า นะครับที่ให้ ปึ๊บ ใส่เล็กเท่านี้นะครับ ตะไคร้ที่หั่นไว้แล้วนี่ครับ แค่นี้พอ แบบ ง่ายๆนะครับทำอย่างเงี้ยโขลกเลย นี่ครับก็จะประมาณนี้ไม่ต้องให้ละเอียดมากนะครับนี่ครับ แล้วก็เสือร้องไห้ลงไปนะครับ เสือร้องไห้ลงไปแล้วก็ ใส่ไป นะครับเครื่องที่เราโขลก สมุนไพรล้วนๆนะครับ แล้วก็ เติมน้ำนิดหน่อย เท่านี้พอนะครับ ใส่ไปเลยข่าตะไคร้ ใส่เกลือ สักหน่อยนะครับ นี่ประมาณนี้ ใส่ไปเลย นั่นก็ติดแก๊ส คั่วเนื้อก่อนครับ ทีนี้ก็ใส่ ผงนัวหรือรสดีก็ได้ครับใส่ไปตามที่ชอบนะครับ เดี๋ยวใส่น้ำปลาสักหน่อยนะครับเดี๋ยวเราใส่เกลือไปบ้างแล้วใส่น้ำปลา เนี่ย ทีนี้ตามด้วย ใบมะกรูดนะครับ ปึ๊บ ใส่ไป ใส่นะครับ ในที่สุกยากๆใส่ไปก่อนนะ เตาแก๊ส นี่คือของใส่ไป เริ่มหอมแล้วครับ เดี๋ยวปล่อยให้ผัก บางส่วนนะครับที่สุกยากคือมะเขือกับมะเขือพวงเนี่ยสุกก่อนนะครับ เมื่อเริ่มได้แล้วเราก็ใส่ผักไว้เลย นะครับ นี่ ต้นหอมผักชีนะครับผักชีลาว ครับ ตามด้วย ใบแมงลักนะครับ นี่นะครับสมุนไพรล้วนๆ นะ โอ้โห หอมมากครับท่านผู้ชม นี่เห็นไหม หอมมากเลยทีเดียว นี่ครับพอนี้เสร็จเราก็ปิดแก๊สนะครับ พอปิดแก๊สเสร็จเราก็นี่เลย ค่อยมาใส่ข้าวคั่วนะครับถ้าใส่ตอนร้อนจะ เหม็นหืนนะครับเนี่ยใส่ ประมาณนี้นะครับโรยไปเลย ข้าวคั่วนี่หอมอยู่แล้วนะครับ คนนะครับ หอมมากครับ เดี๋ยวกินข้าวกันครับ เครื่อง นะครับกินข้าวกันครับ โอ้โหเนื้อเสือครับท่านผู้ชมนี่นะ นี่ผักล้วนๆสมุนไพรล้วนๆ เนี่ย จริงๆสูตรนี้ก็ ลองทำใน YouTube ดูใน YouTube มานะครับแล้วก็ลองทำดูแล้วก็ ติดใจมาเดี๋ยวลุยเลย เดี๋ยวคำนี้ก่อนนี่ เนื้อเสือทั้งนั้น เดี๋ยวคำนี้ก่อน มาคำนี้ อร่อยมากสุดยอดมาก ลองผักมั้ง หอม เนี่ยครับ นะครับ นะครับข้าวเย็นเอา แกงอ่อมเสือ เนื้อเสือเนี่ย แตกในปากเลยเนาะ สุดยอดละ นี่เห็นไหมครับ สุดยอดเนื้อเสือมะเขือพวง ใบแมงลัก ผักชีลาวมาจัดมา จัดต่อครับอร่อยมาก โอ้ดูดูครับ มา คำหนึ่งครับ สมุนไพรทั้งนั้นดูครับมา เนื้อเสือสวยๆทั้งนั้นมาจับ อร่อยมากครับครับก็สำหรับคลิปนี้ก็นำความเด็ดอร่อยมาฝากเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ